โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนใน TXT เจ็ดสองศูนย์ศูนย์นะวันนี้อยู่กับเกม Roblox นั่นเองซึ่งวันนี้เราจะมาใจดีครับ ก็จะมาทำการสุ่มผลให้ผู้เล่นใหม่กันนะครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนเซิร์ฟนี้มีไหม นี่ครับมีครับค่าหัว ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสุ่มผลแจกคนนั้นกันนะครับ โอเคไปขอให้ได้ผลดีๆแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวขอไปผลกันนะเป็นผลก่อน เอาผลมังกรไปครับทุกคน โอเคนะ โอเคครับ ส่วนถ้าใครเห็นแคนผมอันนี้ไม่ต้องห่วงนะคือ ผมจะแบบกลับเข้าแคนเดิมเมื่อผมเลเวลตันนะนะซึ่งตอนนี้ผมก็ใกล้เวลตันเต็มทีนะ บอกเลยถ้าผมเวลตันนี้ใครจะเอาผมอะยากนะ เพราะผมมีผลมังกรยังไงล่ะ <laughs> คือตั้งแต่ผมพอผมเวลตันผมจะเริ่มเก็บค่าหัวประมาณสักสิบล้านนะครับโอเคเขาตอนนั้นเขาออกยังยังครับ ค่าหัวเพิ่มมาสิบนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาผลปีศาจให้เขากันไอคนนั้นเปล่า เฮ้ยฮาคิสังฮาคิฮาคิสังเกตผมมองไกลยังวะ จะไปครับสองแสนผลอะไรวะฟึบผลสปริง <laughs> เกลือเกินไป เกลือเกินไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนมันเกลือเกินไปอ่ะผมแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราอันนี้ไปแล้วกันนะเดี๋ยวให้เขาไปแล้วกันนะครับทุกคน โอ้โหทำไงดีอ่ะทุกคน โอ้ my god เดี๋ยวดูเขาก่อนนะว่าเขาใช้ผลอะไรนะถ้าเขาใช้ผลดีผมก็อันนี้ไปโอ้แต่ละคนบ้าน แต่ละคนบ้านผมเสียงดังมากเลยครับทุกคน
อ่ะหนึ่งสองสาม
โอเคอ้าวเขาไปไหนแล้วอ่ะ
หนึ่งสองสาม
อ้าวเขาออกไปแล้วครับทุกคนให้แต่มีน้องคนนี้นะเราไปหาน้องคนนี้ก็ได้ทุกคนโอเคครับไป
ไอ้หลาคือบ่เสียอีหลาไม่ใช่
ไปหาน้องคนนั้นดีกว่าฟึบฟึบอู้เฮ้ยน้องชายหยุดก่อนหยุดก่อนน้องชาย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 หยุดก่อนน้องชาย <laughs> น้องชายหยุดก่อนหยุดก่อนเอาผลไหมเอาผลเอาผลเออเอาไปครับยังไงเราจะตามเขาไปแล้วว่าเขาจะทำอะไรครับทุกคนอ๋อเขามีผลบาร์กี้นี่แต่แต่ผลสปริงราคาแพงกว่านะอืมจะกินหรือไม่
เจ้ากินข้าวล้างหน้าไปเจ้าโอ
อ่านไม่ กินข้าวล่างนานแล้วมาอ่านไม่ออกครับ <laughs> อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก
ไปเตรียมเรียนหนังสือกับแม่
โอ้ย อ่านไม่ออกครับอ่านไม่ออก นี่เขาได้ผลบาร์กี้มานะทุกคนโอ้เกลือนะ อ่านไม่ออกอ่านไม่ออก เออ ซ่าเหรอ อ้าวครับไอเด็กคนนี้ใจมันได้ว่ะ ไอเด็กคนนี้ใจมันได้ว่ะ อ้าวอ้าวเด็กคนนี้มันใจมันได้อะทุกคน เด็กคนนี้มันเอาจังวะเด็กคนนี้มันเอาจังวะ มาเอาจริงละ ใจมันได้ว่ะน้อง ใจมันได้ว่ะ โอเคอ่ะแล้วแล้วคนนั้นหายไปไหนแล้วอ่ะ คนนั้นออกคนนั้นเขาออกจากเซิร์ฟไปเลยนะ โอ้อะไรวะวันนี้ เอ้ยแต่ผมได้ผลบาร์กี้จากเขามาแล้วเดี๋ยวผมไปแจกผู้เล่นใหม่หนึ่งคนดีกว่า นี่ คนนี้รับค่าหัวเอ้า อะไรอีกวะ มันยัง อืม ปิด พี พี ด้วย โอ้มันชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวอ่านดิ Are you okay ว่ะ Are you okay ว่ะ <laughs> นี่ไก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 ่ ไก่ไก่ ไก่ครับไก่ไก่นี่ไก่ <laughs> พิมพ์มาเลยไก่ไก่เอ้ย ไก่ ไอไก่ ไก่ เหมือนเก่งอ่ะเออเหมือนเก่งอ่ะ เหมือนเก่งเหมือนเก่งเหมือนเก่งเนี่ย อายุโอเคนู้นนะคนไทยเนี่ย คนแรกคนไทยเพราะเขาตั้งชื่อว่าอายุโอเคนะกับ ซี จี จี ด้วยนะ นี่ เนี่ยจะมารังแกเหรอ <laughs> มึงรังแกผิดคนแล้วเว้ยมึงรังแกคนเวลตันเหรอ <laughs> ไอ้ที่ยิงก็เวลยังไม่ตันนะทุกคนอ่ะ คนนี้เป็นผู้หญิงนะผู้หญิงผู้ชายวะทำไมแต่งตัวอย่างนั้น คือแบบร่างกายเขากำกำยำนะแล้วก็ข้างหัวเขาทีเดียวเองนะ เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวคนนี้ซะด้วยนี่นี่เดี๋ยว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  เฮ้ยเธอน่ะสนใจผมปีศาจไหม สนใจไหมสนใจไหม สนใจไหมสนใจไหม เอาไปครับ เฮ้ยอย่านะอย่ากินเอ้ยอย่าทิ้งนะอย่าทิ้งนะกูฆ่ามึงนะ <laughs> กินยัง กินยัง เออเขากินแล้วเย่ อยากได้ดาบโยรุครับ โอ้ ชอบหาเรื่องนี่ชอบหาเรื่องชอบหาเรื่อง ชอบหาเรื่องเอง เรื่อง อ๋อเอ หาเรื่องผิดคนนี่หาเรื่องผิดคน หาเรื่อง อิหยัง หาเรื่องผิดแล้วไม่ผิดคนผิดคนเลยคำว่าผิดคน อิหยังพี่อ้อน พี่อ้อน
ลำโพงบลูทูธลูก
แม่ลำโพงที่ไหนอะ ลำโพงบลูทูธ
ลำโพงบลูทูธ นี่มอง นี่มองมัน
โอเคทุกคนอ้าวทำไมผมมาอยู่ตรงนี้วะ ใครหาเรื่องวะ ไอ้นี่เหรอโอ้โหเม็ดเดียวตาย ไอ้นี่ สงสัยคนนี้น่าจะตีผมนะเมื่อกี้ผมไปเอาของให้พี่นะทุกคน อ๋อหาเรื่องวะหาเรื่อง <laughs> หาเรื่องผิดคนนะน้อง ถ้าเวลตันน่าจะแรงกว่านี้อีก เออที่จริงก็แรงอยู่นะทุกคนดูดิ ขอทุกอย่างตันหมดเลยนะทุกคน อะไรบ๊ายบายโบกมือ โอเคงั้นก็สำหรับคลิปนี้ <laughs> ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้เออวันนี้นะสำหรับใครที่อยากที่จะแบบ ได้รหัสแบบ มีผลถาวรถาวรนะผม ผมจะมาแจกกันเด้อนะครับโอเคเดี๋ยวผมเอาภาพขึ้นมาให้ดูนะรอแป๊บนึง
โอ้เราซื้อไม้กันนี้อยู่แล้วเนาะ
อันนี้นะครับก็คือรหัสนะครับสำหรับใครที่อยากจะ เข้าเล่นรหัสนี้ก็สามารถเข้ามาเล่นได้เลยนะคือผมจะแจกนะแจกวันนี้ก็แจกหนึ่งรหัสนะครับ ก็มีผลไฟถาวรนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างอยู่อะเออโอเคครับ นี่นะครับนี่เป็น ชื่อนะชื่อผู้ใช้นะ ที เอ็กซ์ ที เจ็ดสามห้าศูนย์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 นะครับ แล้วก็รหัสผ่านคือ เอ็กซ์ เอ็กซ์ หกสองสองห้าหกสาม นะ เป็นเพศชายนะครับทุกคนโอเคก็ใครที่อยากจะเอารหัสนี้ก็เอาไปเลยครับผมให้หนึ่งคนนะแล้วถ้าเอารหัสผมไปก็กรุณาเปลี่ยนรหัสด้วยนะเผื่อบางทีมีคนมาแบบใช้ใช้นะครับแบบ เห็นคลิปนี้ไงเห็นคลิปช้าแล้วแบบมากดใช้แล้วไม่ได้เปลี่ยนรหัสผ่านคนที่เล่นอยู่ก็จะเด้งออกนะครับ ครับไปบ๊ายบายครับคลิปนี้